กระบะพันแกร่งสุดโหดมีเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ที่สำคัญปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใหม่มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เรามาแบบแต่งให้แบบครบชุดนะ แสนกว่าบาทเป็นสไตล์อเมริกันออฟโรดที่โหดสุดอีกแล้วนะครับ กับเจ้า Ford Next Gen คันนี้นะ รหัสรุ่นคือ สองจุดศูนย์ XLT เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใหม่มาก ๆ เลย แล้วก็สีเป็นสีบลอนด์บลอนด์เทา ๆ ให้แบบนี้นะครับ ยังไม่พอชุดแต่งเราก็มาทำให้แบบเต็มที่นะครับ จัดเต็มไม่มีกักกันอีกแล้วนะครับ เริ่มจากด้านบนเป็นตัวพีแรดนะครับ ใหญ่ ๆ เต็ม ๆ นะ ยังไม่พอกระจังหน้าก็เบิกให้ใหม่นะครับ เป็นสไตล์ Ford Raptor นะ ได้ตัวไฟ Daylight นะครับ อีก สาม จุดมาให้ด้วยนะครับ ตัวไฟหน้าเดิมโรงงานเป็นสไตล์ C-Cam นะครับ แบบนี้เลยทำให้รถมีความดูใหญ่มากขึ้น แข็งแรงบึกบึนมากขึ้นนะครับ ตามมาด้วยนี่กันชนหน้า Hamer เหล็กแท้ๆนะครับ เป็นงานที่แบบสวยมากๆนะครับ แล้วก็ผมเลือกใช้เป็นของแท้นะอ่าตัวกันแข้งมาครบชุดนะครับ Hamer เช่นกัน หูลงหูล่างนะครับตัดด้วยตัวสีแดงแบบนี้นะครับ โดดเด่นสะใจไปเลยนะครับ ต่อมาดีกว่านะครับ ด้านข้างอ่ะล้อแม็กเปลี่ยนให้ใหม่เป็นสไตล์อเมริกันออฟโรดขอบ ยี่สิบลบสี่สิบสี่ นะครับ มาพร้อมยาง เอ็ม ที สามสิบสาม เบิกใหม่เช่นกันนะครับ ช่วงล่างหน้าหลังก็มีการยกมาให้อีก สอง นิ้วแบบนี้นะครับ คิ้วล้อก็ใส่มาให้เรียบร้อยพร้อมหมุดสแตนเลสเนาะบันไดข้างเปลี่ยนให้ใหม่เป็นงานพี่แรดเท่ๆแบบนี้นะครับ ยังไม่พอพวกมือเปิดเบ้ารองมือเปิดนะครับ ก็ใส่มาให้ครบชุดเลยนะครับราวหลังคามาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็นี่ roll bar นะครับก็ใส่มาให้ครบเช่นกันนะครับ ยังไม่พอสติกเกอร์พี่เสือนะครับ เพิ่มความดุดันนะครับเข้าไปให้ตัวรถนะครับถัดมาดีกว่าข้างหลัง bumper ใส่มาให้แล้วนะครับ แล้วก็โลโก้อักษรคำว่า Ranger ก็ติดตั้งครบชุดให้นะครับกันชนท้ายก็เปลี่ยนให้ใหม่เช่นกัน ชุดนี้ได้ตัวไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี มาด้วยนะ มาพร้อมหูลากด้วย เออ นะครับ อ่ะ ต่อมากระบะ liner ดีกว่านะครับ แทบไม่ต้องดูเพราะว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ ภายในกันต่อดีกว่า นี่ ภายในเนี่ยเดิมๆจาก XLT จะได้เป็นเบาะผ้ามา แต่ว่าเรานะครับมีการทำให้ใหม่นะ เป็นหนังสวยๆนะครับ แล้วก็ปักคำว่า Wildtrak ให้แบบนี้นะครับ ต่อมาจอกลางนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดารุ่นนี้เนี่ย Next Gen ให้แบบจอใหญ่จอยาวมาครับ เต็มตาสะใจกันไปเลยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเลขไมล์ดีกว่า เออคันนี้ใหม่มากนะครับ วิ่งมาแค่ สามหมื่นห้าพันสามร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกอ และข้อดีคือรถปี ยี่สิบสาม warranty นะครับยังเหลือประมาณสัก สอง ปีด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเข้า service แล้วก็เผื่อว่ารถที่มันมีการบกพร่องจากโรงงานนะครับยังสามารถเคลมได้ อันนี้ข้อดีของเขานะครับ ถัดมาดีกว่าเครื่องยนต์และโครงสร้างของเขานะครับ รุ่นนี้นะครับแอบน้อยใจนิดนึงคือไม่มีโช้คอัพมาให้นะ รุ่นเก่าๆมีมาให้แต่รุ่นใหม่ตัดออกทำไมนะครับอ่ะเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ ซีซีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าแรงม้าค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็อัตราเร่งค่อนข้างดีนะตัวรถเหมือน body มันใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ตัวห้องเครื่องนะครับดูเหมือนเล็กลงแต่จริงๆไม่เล็กนะ คือเครื่องยนต์เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าช่องว่างๆนะครับทำให้เราทำความสะอาดได้แบบง่ายๆเลยนะ ต่อมานะครับ body ตัวรถกันบ้างดีกว่าโครงสร้างของเขานะครับไม่อยากพูดเยอะแล้วกันเดิมคันนี้เดิมหมดเลยนะครับน็อตเนิร์ดนะครับทุกจุดนะฝาหน้าแก้มคานหน้าซ้ายขวาประตูสี่บานฝาปิดท้ายนะครับตรวจสอบมาแล้วนะครับเดิมเลยอ่ะมาฟังราคาดีกว่านะครับ ราคาก็เร้าใจเหมือนเดิมนะครับ ชุดแต่งนี่ทำมาให้นะครับแสนกว่าบาทเบิกใหม่ทุกชิ้นนะครับ และคันนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะครับอ่าเอามาฟังราคาดีกว่านะครับ คันนี้ค่าตัวเขาเนี่ย ผมเสนอขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เออ ฟังไม่ผิดนะ ได้ Next Gen รุ่นใหม่นะครับ ปี ยี่สิบสาม นะครับ warranty สวยๆนะครับ แล้วก็ตัวรถแต่งให้แบบครบชุดแบบนี้นะครับ เพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เออ นะครับ ซื้อสดก็ได้ ซื้อผ่อนก็ได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะ ผมมีไฟทุกที่ทั่วประเทศนะครับ และเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกแล้วนะครับ ก็จัดส่งให้ฟรีด้วยโทรแจ้งกันเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ย warranty ศูนย์นะครับ ยังเหลืออีกถึง สอง ปีเต็มนะครับ และสุดท้ายซื้อรถที่ต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน